สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 2557 ผมมาอยู่ บนสะพานลอยครับ บนสะพานลอยที่ lotus จังหวัด lampang ก็มีโอกาสได้ มาเดินออกกำลังกายนะครับ เป็นสะพานลอยข้ามไปยัง central plaza เป็นการเชื่อมระหว่าง lotus homepro แล้วก็ central plaza ก็ตอนนี้เช้าอยู่นะครับ 10 โมงตรง ถนนเส้นนี้เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ครับ ตรงไปถ้าตรงไปเรื่อยๆนะ ก็จะไปถึงเถินไปถึงนครสวรรค์ ไปถึงกรุงเทพครับ อาคารสูงๆนั้นนะฮะ สูงๆโน้นสูงเข้าไป ก็จะเป็นโรงแรม lampang เวียงทองครับ ก็มาดูกันว่าถ้าผมเดินตามปกตินะฮะ เดินไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย จะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับ ในการ ข้ามสะพานลอย จาก lotus มายัง central plaza lampang ก็จะมีชาม ตาไก่ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด lampang ช่วงนี้มีเทศกาลครับ มีมหกรรม เซรามิกแฟร์ 2557 ตั้งแต่ 29 พฤศจิกายนถึง 10 ธันวาคม ผมเดินมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ใช้เวลา 2 นาที 15 วินาทีประมาณนี้นะครับ จะเดินกลับไป เพราะตั้งใจว่าจะออกกำลังกายนะฮะ ออกกำลังกาย สักครึ่งชั่วโมง เดินขึ้นบันได ก็มีการออกกำลังกายหลายวิธีนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง น่าจะได้เหงื่ออยู่นะฮะ น่าจะได้เหงื่ออยู่ถ้าเร่งๆสักหน่อยหนึ่ง แต่ขึ้นบันไดนี่มันก็หอบแฮกๆอยู่แล้วนะครับ ปกติผมขึ้นบันได ที่อาคาร เรียน3ชั้นก็เหนื่อยเหมือนกัน นี่เป็นถนนนะฮะคู่ขนาน รถก็วิ่งกันค่อนข้างเร็ว ที่นี่จะเป็น lotus เปิดช่วงเช้า 8 โมง ผมก็ 8 โมงถึง 22 นาฬิกา แต่ central เปิด 10 โมง ผมมีเหตุครับ ให้ต้องมา อยู่ ทุกสัปดาห์ เพราะว่า ไปส่งเด็กที่บ้านแล้วไม่รู้ไปไหนต่อก็ต้องมาหาที่นั่งฮะ ก็ lotus เปิดนะครับ lotus กับ homepro ก็อยู่ติดกัน ผมเป็นลูกค้าของ lotus มีบัตร เขาก็จะมีโซน นั่งพักผ่อนได้นะฮะ เป็นโซนให้นั่งสบายๆ นั่งใช้เน็ตครับ มี Wi-Fi ฟรี ผมเดินมาตอนนี้ ตั้งแต่ถ่ายคลิป ตอนนี้ก็2 นาทีเสร็จแล้ว ยังไม่มีคนเดินข้ามสะพานลอยเลย เพราะว่าเรา ยังเช้าอยู่และนี่จังหวัด lampang นะฮะ ถ้าเป็นกรุงเทพก็คงมีคน ข้ามสะพานกันเยอะแยะ ช่วงเวลา 10 โมง เรียบร้อย ตอนนี้ก็ ประมาณเลยนะครับ เที่ยวหนึ่งประมาณ2 นาที 15 วิฮะ แบบไม่เร่งไม่รีบนะฮะ เดินไปถ่ายคลิปไป เป็นการเดินขึ้นสะพานลอยสบายๆ 4 นาที ปกติออกกำลังกายเขาบอกว่าให้ออกรอบแล้วประมาณ 20 กว่านาที กระโดดโลดเต้นนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะฮะ นี่เป็นรอบใน <laughs> ไม่รู้ ว่านานเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ถ้าเดินพื้นราบเนี่ยเดินอยู่แล้วนะครับ เดินอยู่แล้ว แต่มันไม่เหนื่อยฮะ ถ้าเดินขึ้นบันไดอย่างนี้นี่ น่าจะมีผล อากาศเองก็ไม่ธรรมดาฮะ ท้องฟ้าโปร่ง แม้เดือนนี้เป็นเดือนธันวาแต่ว่า ยังไม่หนาวครับ หนาวแป๊บหนึ่งนะฮะมีวันที่หนาวอยู่นะฮะ มีหมอกลง แต่ 2-3 วันนี้ เริ่มไม่หนาวแล้ว ใส่เสื้อกันหนาวไม่ได้ เหมือน หลายๆท่านที่เดินขึ้น บันไดเข้าไปในห้างก็ ไม่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะครับ เพราะว่า มันหยุดหนาวฮะ หยุดไปเฉยๆ รถก็เริ่มมาจอดแล้ว central จะมีคนตลอดนะฮะ มีงานตลอดมีคนตลอด มีเทศกาลตลอดเหมือนกัน ก็มีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ๆต้นนู้นนะครับ ใหญ่ๆถ้า ยังไม่อยากไปถึงเมืองนอกเมืองนา ก็ ไปดู คริสต์มาสตรงนั้นได้ ตอนนี้ก็6 นาที 40 วิ ถ้าเดินเร็วขึ้นหน่อยก็ใช้เวลาน้อยกว่า2 นาที 15 วินะฮะ ถ้าเดินมีสมาธิผมว่า2 นาทีน่าจะได้ ต่อ1เที่ยว ขึ้นลง ก็ยังไม่มีใครสวนมาเลยนะฮะตั้งแต่ผมมานี่ ก็มีสมาธิหน่อยตกไปก็สูงนะฮะ ลงไป ต้องเดิน มีสมาธิ ยิ่งเดินมากขายิ่งอ่อนกำลังลง อาจจะก้าวพลาดได้ ตอนขึ้นแรกๆก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ จะ8 นาทีแล้ว ผมว่าเดินสัก 10-20 รอบนี่น่าจะได้ เหงื่อฮะได้เหงื่อ ได้กำลังขา หลายๆท่านเริ่มออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน ผมก็ปั่นนะครับ เคยปั่นอยู่เหมือนกัน ปั่นครึ่งชั่วโมง ไม่เหนื่อยเลย <laughs> ปั่นครึ่งชั่วโมงอาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้จักรยานธรรมดาไม่ได้ขึ้นเขาลงเขา ปั่นเสร็จรู้สึกเฉยๆไม่ค่อยเหนื่อย ปั่นได้8 โลฮะครั้งก่อน ปั่นจากที่บ้านไปที่สะพานดำ แดดเริ่มมาแล้วนะฮะ แต่ก็คงไม่ร้อนเท่าไหร่ เมื่อกี้เมฆบังนะครับ เอาละ ผมคงหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มเดินต่ออีกสัก หลายรอบอยู่นะฮะจะเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดินไม่ไหว ดูซิว่าผมจะ เดินได้สัก กี่รอบใช้เวลาสักเท่าไหร่ในการขึ้น บันได ก็วันนี้ก็ขอเพียง เท่านี้แล้วกันนะครับ การข้ามสะพานลอยเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ กับถนนทั้งหมด8 เลนครับ สวัสดีครับ